อีกสักหนึ่งรุ่นมาดู หนึ่งจุดเก้า บู๊กันอีกครับ
นั่นแหละครับ เป็นบทสัมภาษณ์นะฮะนักแข่งเห็นไหมครับ นักแข่งในดวงใจของทุกคนนะครับ ปลอดภัยนะครับ อย่างที่บอกแล้วครับ
ครับ
อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ
ครับผม
แต่เกิดแล้วเราก็ปลอดภัย ในรุ่นนี้นะครับเป็นความมันต่อมานะครับนันหนุนครับ
ครับผมในรุ่น
เป็นรุ่นของอะไร
F หนึ่ง S F หนึ่งจุดห้า ครับ
นั่นคือ Toyo Cup F หนึ่ง S F หนึ่งจุดห้า แปด รอบสนามด้วยกัน ซึ่งเหมือนฟ้าจะเป็นใจให้เขาจริงๆ ฟ้าเป็นใจฮะแดดเปรี้ยงเลยครับเพื่อนๆครับทุกคนครับ แดดเปรี้ยงเลยนะครับในกิจนะครับนะครับรายชื่อมาหรือยังอ่ะนะอ่านให้หน่อยแล้วกันครับ ตอนนี้เราไม่สามารถเดินได้
อ่ะ มีตั้งแต่ศิลเมธทั้งสุธีระนนทกูลครับนวินยาศรีนะครับธนันทรเพลงอ้นชุติการมวยดีครับกรกฎยามโสภาโอภาสคงทนครับอธิชัยชนะคตจารุกิจไก่แก้วนนทวัฒน์เขาไทยสงครับสัญญาวงพาณิชย์อัครเดชมังกรพาณิชย์กิตินันโตบัววรัญยูแสงกล้าสิทธิทัศน์จึงสวนันท์ครับนนทวัฒน์แสงชัยทวีนะครับบัณฑิตแซ่โง่ครับสลาวุธทองอร่ามวิทยาสิทธิ์พงพวกและก็จิรพัฒน์จิรประณีตครับทั้งหมดนี่สิบเก้าคัน
เอาละครับ สิบเก้า คันณตรงนี้นะครับ มาดูครับ เรามาดูกันนะครับ มาดูกันตรงจุดนี้นะครับ ในการแข่งขันครับ เราความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ
เราต้องขอบคุณทีมงานนะครับ มาแชลดีๆอย่างนี้ครับ จากมาคล้ายกรุ๊ปนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือนักแข่งครับ
ครับ
อย่างทันท่วงทีนะครับ เพื่อให้การอุบัติเหตุนั้นลดลงนะครับนี่แหละครับ แข่งในสนามนะครับ ความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ
น้องๆที่ชมอยู่นะครับ หลังถนนทั้งหลายนะครับ เข้าสู่สนามเถอะครับ
ครับ
นะครับ ป้าย สิบห้า วินาทีครับ
โดยสาวสวยจากยางโตโยต้ารุ่นนี้ต้องบอกเลยครับมันนี่ก็ไม่ธรรมดาครับในรุ่นของขับเคลื่อนล้อหน้านี่
ครับผม
F หนึ่ง S F หนึ่งจุดห้า
สนุกครับ
ครับ
มีเลยฮะนี่เขาเรียกว่าเก่งเล็กครับ ส่วนใหญ่จะเรียกว่ารุ่นนี้คือเก่งเล็ก
ครับ
นะครับ เพื่อพัฒนาจะไปเป็นนู่นแล้ว
Open
โอเพนนะครับ
อืม
ไปครับนำทีมโดยเปปเปอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็นวินยาศรีซึ่งปีนี้นะครับ พี่กาก้านวินยาศรีขับดีนะครับนะ
ครับ
ปกติแล้วนะพี่กาก้าเนี่ยจะอยู่กลางๆ
ครับ
ตอนนี้พี่กาก้าขับดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนขึ้นมาอันดับเป็นอันดับสอง overall
คือถ้าพูดถึงนวินยาศรีเองเนี่ยนะครับในสนามพีระนี่ปกติพี่กาก้าเองก็เร็วค่อนข้างจะเร็วอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการขับขี่และยิ่งมาหลังๆเนี่ยพอหลังทำการแข่งขันหลากหลายรุ่นแล้วเนี่ยก็เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆครับผม
ครับ ด้วยประสบการณ์พี่กาก้ามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ
มีหลายๆคนก็กลับมานะฮะในในนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นอ่าทางด้านคุณปอนนะครับก็กลับมากับเจ้านิลพัฒน์
ครับ
นะครับอ่าทีมบัมเลอร์นะครับ กลับมาห่างหายไปแปดเดือนทีเดียวนะครับ
ครับ
คุณปอนไม่ได้มาแล้วก็ทีมบัมเลอร์ไม่ได้มาเลยนะครับเริ่มกลับเข้ามาแล้วอย่างเมื่อกี้พี่แรมก็มาทักทายเราไงนะ
ใช่ ใช่
นะครับก็คิดถึงทุกคนนะครับจากทีมบัมเลอร์ด้วยนะครับ เจ้าสนุกนะสนุกกี้ผู้น่ารักนะครับนั่นแหละฮะ นี่ตอนนี้ครับมัน track มันคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยนะ
โอ้โห เมื่อกี้ยังกับหนัง
อะไรฮะ
เมื่อกี้ยังกับหนังสงคราม
ถูกฮะ
ตอนนี้กลายเป็นหนังรักซะงั้นนะ
ดูดิครับบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยฮะตรงนี้นะครับ ทุกคนก็เชียร์เข้ามาครับตอนนี้มีหลายหลายคนครับคุณฤทัยชนะโคตรบอกว่าหลังคาซิ่งสู้ๆค่ะ
ครับ
อ่านามสกุลเดียวกับคุณนกเลยนี่ นะฮะ โอ้หลายหลายคนเลยครับเชียร์ซีเอ็นรูปบังอูเสรีไทยอ่าบังอูเสรีไทยก็อยู่ในนี้นะครับกรกฎยามโสภานั่นเองครับ track return นะครับ
ครับ
ครับมาครับมาเชียร์นี่คุณต้องฮะคุณต้องฮะจาก
นี่คือ
บัมเลอบอกว่านิลพัฒน์สู้ๆฮะหมายเลขสองห้า
รุ่นนี้เนี่ยถ้าดูนะ ถ้าเปปเปอร์ยืด
ฮะ
ก็คือเปปเปอร์ยืดยาวเลยนะ
ฮะ
แต่ทั้งนี้ก็ต้องดูกลุ่มที่สองครับ ระหว่าง หกสิบสอง เองชุติการมวยดีนวินยาศรีธนันทรเพ็งอ้น
อ่า อ่า ครับ นี่ฮะเดี๋ยวลองมาดูครับ ในรุ่นนี้เราก็ปกติเลยแปดรอบสนามนะครับเพื่อนๆครับ
เอาละครับ โอ้โห กองเชียร์ ซี เอ็น รูฟมาเยอะจริงๆครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการสตาร์ทในรุ่นนี้กันครับ เอาละครับ ไฟดับลงไปเรียบร้อยครับ การสตาร์ทหนึ่งของ เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่งจุดห้า เริ่มต้น โอ้ แล้วข้างหลังครับ ชุติการมวยดีเปิดเกมได้สวยเลยครับ กระชากขวาขึ้นมา ไล่ขึ้นมาประกบรถของธนันทรเพ็งอ้นครับ แล้ววิญญาศรีออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ร่วงไปอยู่ในอันดับที่ห้า
มาแล้วครับ track เริ่มแห้งแล้วครับ track เริ่มแห้งแล้วครับพี่น้องครับ track เริ่มแห้งแล้วครับความมันเริ่มกลับมาแล้วนะครับกับรุ่นนี้ครับโอ้โหเรียกว่า สุดๆครับ
เอาข้างหลังยังไงครับ
ยังไงฮะหมุนอีกแล้วเหรอ
สะกิดกันคุยสองคนครับ
โอ้โหไม่เป็นไรครับ
รถของใครเดี๋ยวต้องดูไกลๆไม่แน่ใจว่าเป็นโอภาสคงทน
โอภาสคงทน นะฮะเจ้าขุนครับนี่ขุนกลับมาได้ครับขุนกลับมาแข่งต่อได้นะครับ
ครับ
โตโยครับ เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ หนึ่งจุดห้า ครับเอาแล้วครับมาสู่ในรุ่ง ร้อย อาร์ นะครับนะ
ครับ อันดับสองตอนนี้เป็นของธนันทรเพ็งอ้นอันดับที่สามเป็นชุติการมวยดีครับ
ครับผม
เมื่อกี้โอภาสคงทนน่าจะไปเจอกับสัญญาวงพาณิชย์หรือเปล่า
อืม
นะครับ
นี่ครับนี่ครับเจ้าฟิล์มครับเจ้าฟิล์มนะแต่กดดันโดยนี่ฮะน้องนุ่นครับน้องนุ่นครับ ฟิล์มขึ้นมาเป็นอันดับสองอเลยครับนี่ครับจาก เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับ
เหมือนอย่างที่บอกครับถ้าเปปเปอร์ขึ้นนำเปปเปอร์นำยาวเลย
ครับ
แต่ต้องมาลุ้นกลุ่มที่สองว่าจะเป็นใครระหว่างธนันทรเพ็งอ้นกับชุติการมวยดี
นั่นนะครับเจ้าฟิล์มครับแล้วตามมานะครับนั่นนะครับหมายเลขแปดครับความหวังชาวเสรีไทยครับบังอูดครับกรกฎยามโสภาครับเมื่อเช้าก็คุยกับผมว่ารถเขามีปัญหาสะดุดสะดุดนะครับนะเลยปรับแก้อยู่ฮะ
นะฮะ ครับ
นี่ครับเอาแล้วครับหมายเลขสองสี่ครับนี่ครับ เอ็น แอนด์ เอ็น ภูเก็ตคาร์ครับ น้องที่ขึ้นมาจากโกเอ่อโกคาร์อีกคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ศิลาเมธไปแล้วครับไม่รอใครเลยครับเปปเปอร์บอกว่าไปดีกว่าครับ
ยิงยาวและนำห่างเลยฮะ
ยิงยาวใช่ครับเปปเปอร์ไปแล้ว นะครับ ไม่มีใครเชียร์มาครับเชียร์มาครับนี่ครับเปปเปอร์ครับศิลาเมธนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนี่นะฮะ
โอ้โหลิ้วเลยครับตรงนี้ครับเปปเปอร์
โอ้โหบังอูดครับบังอูดครับรู้สึกดุขึ้นนะฮะ บังอูดครับหมายเลขแปดครับกรกฎยามโสภาครับไล่ไล่กับชุดการมวยดี
ปกติเราจะเห็นชุติการมวยดีเป็นคนไล่นะครับแต่ตอนนี้ต้องเป็นคนหนีครับ
ใช่ครับเอาแล้ว
เพราะด้านหลังนี่บางอูนี่กดดันแรงจริงๆครับ
ใช่ครับกรกฎยามโสภาครับพี่น้องชาวเสรีไทยครับเชียร์เขาครับแท็กดีเทิร์นครับ มาแล้วครับเปิดออกมาลายนอกครับหมายเลขแปดครับไม่ได้ครับชุติการมวยดียังบังได้ไล่ได้เอาแล้วครับจังหวะนี้ได้ไหมครับบังอูจะเข้าในแต่เป็นลายของชุติการมวยดี
ติดกันไปตรงนี้ก็ต้องไปวัดกันที่สุดทางตรงว่าจะเป็นอย่างไรครับใครจะเข้าสวยกว่ากัน
แต่หรอก
ชุติการมวยดีครับ
นะเครื่องของน้องนุ่นนี่แรงนะครับ
ครับ
แคมเดียวนะ
พันห้านะดีสิบห้านะ
ใช่ฮะแรงครับบอกแล้วครับ บี เอ็ม เอส ทำเครื่องแรงอยู่แล้วครับ
โอ้แล้วดูเขายืดออกมาขนาดนี้นี่
ครับ นี่ครับ บี อาร์ แซด นะ ซี อาร์ แซด บี อาร์ แซด โอ้โหดูครับ
ซี อาร์ ซี
กำลัง
อาร์ ซี
ซี อาร์ ซี นี่แบบฮิตนะ
ครับ
ผมว่าฮิตเลยนะ
เพราะด้วยฐานล้อกว้างและตัวรถเตี้ย
ครับ
มันคล้ายๆกับสามประตูอ่ะ
ผมเห็น เนาะผมเห็นมาเป็นรถแข่งเยอะเลยทีเดียวครับ
อืม ครับ
ถ้าแข่งเมืองไทยนี่นิยม ไปแล้วครับตอนนี้ครับธนันทรเพ็งอ้นครับ อ่านี่มาเหมือนกันครับนี่แหละครับเซียนลูกครับอาทิชัยชนะคตครับ
อันดับที่ห้าอยู่ในขณะนี้ครับ
เท่าไหร่ อะไร
โดนโดนกาก้าครับนวินยาศรีกดดันมาจากด้านหลังครับ
อ่าฮะ เอาแล้วครับทีมออเดอร์โรงงานมากันเลยครับคราวนี้ครับเอ็นซัดครับเอ็นซัดครับมาแล้วครับวรัญยูแสงกาแล้วเห็นไหมครับหมายเลขแปดสิบห้าครับจารุกิจไกรแก้วครับเข็มทุ่งสงครับเข็มทุ่งสงเข้ามาจังหวะนี้ครับเอาไปปะทะกับยูวอตครับแหมยูวอตต้องขยับออกมาครับแชร์แท็กให้ครับแล้วยังไงครับเจ้าเข็มครับนี่ครับซีลูกครับทีมโรงงานครับทีมโรงงานทีมลูกครับเอาแล้วก็ขยับขึ้นมาได้ครับ
โอ้ย โอ้ยังไงครับตรงนี้ครับจังหวะการขึ้นของจารุจิตไกรแก้วนี่ตีคู่กันลง เอส สอง มาเลยครับ
แล้วตรงนี้ไม่พอครับมาแล้วครับหมายเลขสองห้าครับคุณปอนครับนันทวัฒน์แสงชัยทวีจากปั๊มเลอครับเจ้านิลพัฒน์ครับกลับมาครั้งนี้ครับนิลพัฒน์สองร้อยกว่ามาแล้วครับเพื่อนๆครับ
ลงไปสุดทางตรงตรงนี้ผู้นำกลุ่มยังเป็นอธิชัยชนะโค้ชจาก ซี เอ็น รูปครับด้านหลังนี่มาเป็นกลุ่มเลยมีเจ้ายูครับ
โอ้โหเอาไปแล้วครับเจ้าเข็มทุ่งสงครับออกทะเลไปหน่อยนึงครับ
โอ้ย โอ้ก็อยู่ทุ่งสงอยู่ใกล้ทะเลไง
ครับผมกลับมาครับน้องเอ้ยเอาแล้วครับตอนนี้มีสัญญาวงพาณิชย์มาอีกคนหนึ่งครับจากแว็กซี่ครับเอาแล้วครับนี่ครับนิลพัฒน์ครับลายใหม่ของเขาครับเป็นภาคออกมาแล้วมีเจ้านิลพัฒน์ครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับคุณปอนครับห่างไปแปดเดือนนะฮะ นะดูจังหวะนี้ครับ
โอ้แล้ว
เอาตับมาตรงนี้ครับนะ
กลุ่มอันดับที่สามครับชุติการมวยดีเองตอนนี้ต้องหนีการไล่ล่าของกรกฎยามโสภาครับ
โอ้โหพี่น้องชาวเสรีไทยครับตอนนี้ครับเริ่มสนุกกันอีกครั้งครับในรุ่นนี้ครับเริ่มสนุกกันมาครับดูครับดูบังอูดครับบังอูดไล่กดดันน้องนุ่นครับพลังหมูกระทะครับพลังหมูกระทะหนีอยู่ครับจาก อาร์ เซเว่น ครับ
พร้อมเต็มไปเต็มเลยครับตรงนี้ต้องปิดเอาให้ได้โอ้โหนี่กลุ่มด้านหลังกำลังสนุกเลยครับ
สนุกจริงๆครับในรุ่นนี้บอกแล้วครับคือเก่งเล็กครับอธิชัยชนะคตครับอ้าวคุณปอนขยับแสงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปอนณัฐวัฒน์แสงชัยทวีจากบัมเลอร์บัมเลอร์ขึ้นมาแล้วครับกองเชียร์บัมเลอร์ต้องมีเสียงแล้วครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับดูครับหมายเลขสองห้าครับบอกแล้วครับรถแรงครับเจ้านิลพัฒน์คันนี้ครับรถแรงครับ
โอ้แล้วเมื่อกี้ดูเหมือนกับจารุกิจอ่าเหมือนกับน่าจะเป็นวัลลันยูไหนก้าหรือเปล่าครับบานออกไปเมื่อสักครู่นี้แต่กลับเข้ามาได้
เอาแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วครับมานี่ฮะณัฐวัฒน์แสงชัยทวีครับกลับมาคราวนี้ครับดุจริงๆอธิชัยชนะคตครับตอนนี้ไล่เลียงมานี่พี่กาก้าครับนวินยาศรีครับ ออกไปอันดับเจ็ดอ โอ้โหจังหวะนี้ครับอธิชัยชนะคตต้องนิ่งกว่านี้ครับเอามาดูตรงจุดนี้ครับนะ
ดูเจ้านุ่นครับตอนนี้ชุติการมวยดีครับศึกชิงตำแหน่งที่สามครับระหว่างชุติการมวยดีกับกรกฎยามโสภาลงร้อยอาร์มากรกฎได้ลายได้เปรียบแต่ลายหน้าโค้งหน้าเป็นโค้งซ้ายครับและก็เรียบร้อยปิดงานครับ
เรียบร้อยครับแหมขึ้นมาจนได้ครับอยู่ในคลาสเดียวกันเลยครับ เอฟ หนึ่ง เอส ทั้งคู่เลยครับเอาละครับกรกฎยามโสภาครับแซงขึ้นมาได้แล้วครับตอนนี้จะไล่ขึ้นไปกดดันกับเจ้าธนาธรเพ็งอ้นหรือเจ้าฟิล์มนั่นเองครับ ตอนนี้น้องนุ่นครับโดนแซงขึ้นมาครับ มาดูในกลุ่มนี้ครับมาแล้วครับเจ้านิลพัฒน์ครับแล้วนำมาตรงนี้ครับยูวอตครับมาครับมา
โอ้โหตรงนั้นยูวรันยูนี่
ครับ
นายน่ากลัวครับพยายามจะแทง
น่ากลัวจริงๆฮะ
ครับ
เอาแล้วครับนวินยาศรีครับหมายเลขนี่ครับนวินยาศรีครับหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะฮะมาแล้วห้าสิบเจ็ดของเขาครับมาแล้วครับอยู่ในกลุ่มเลยครับนี่ครับกับอธิชัยธนาคตครับอธิชัยธนาคตปากครับเอาแล้วครับยูวอนเข้ามาครับเอาแล้วครับเอ็นแซดครับพลังเอ็นแซดแซงขึ้นมาแล้วครับโอ้
โอ้ยแล้วดูครับดูครับพลัง
ย
เอ็น แซด ครับพลังของสวัสดีวีเทคครับเก็บสองคันรวดครับขยับมาได้สองอันดับเลย
โอ้โหเจ้ายูครับแหมรอจังหวะนี้แล้วชูทางตรงครับแซงขึ้นมาได้สองตำแหน่งนะฮะ โอ้สนุกจริงๆครับ
มาได้สวยเลยเดียวครับตอนนี้ครับอันดับหนึ่งยังคงเป็นของเปปเปอร์ครับศิลเมฆครับอันดับสองธนันทรเพลงอ้นอันดับที่สามเป็นของกรกฎยามโสภา ยุทธการมวยดีมาเป็นอันดับที่สี่นันทวัฒน์แสงชัยทวีครับอยู่ในอันดับที่ห้าแล้วดูตรงนี้ครับ ยี่สิบห้านี่รถของนันทวัฒน์แต่ข้างหลังนี่มากันเป็นกลุ่มนะฮะ ไล่กันลงมาครับผ่านช่วงโค้งร้อยอาร์มาแล้วตอนนี้
โอ้โหเหลือเพียงแค่สามรอบเท่านั้นครับนี่ฮะ
วันนี้นี่แต่ละรอบมันผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ
วันนี้นะครับการแข่งขันของเรานะครับสิบเจ็ดรุ่นนี้นะครับมีไฮไลท์แต่ละรุ่นมีเรื่องราวสนุกสนานทุกรุ่นเลยทีเดียว
ครับ
โอ
เปปเปอร์นี่นำห่างเลยครับ
้
ห้าจุดเจ็ด วินาทีอ่าและยังไงตรงนี้
ยังไงครับยังไงครับนวินยาศรี
นวินยาศรี
พี่กาก้าไม่ได้ครับยังเป็นลายของอาทิชัยชนะคตครับ และนะครับออเดอร์โรงงานและเจ้าเข็มทุ่งสงครับมาแล้วครับหมายเลขสิบห้าครับเข็มทุ่งสงครับเข็มทุ่งสงครับหมายเลขแปดสิบห้าครับซีเอ็นลูปอีกคันหนึ่งครับมาแล้วครับไล่กดดันพี่นวินยาศรีครับมาครับจะมาช่วยลูกพี่ครับจะมาช่วยอาทิชัยชนะคตครับ
จะไหวหรือเปล่าขึ้นมาถึงไหมตรงนี้ครับสำหรับอธิชัยชนะคต
แหมอาทิชัยชนะคตยังไปได้ครับแต่เข็มทุ่งสงบอกไม่ได้ครับผมขอมาครับทีมโรงงานครับซีเอ็นลูปทั้งคู่ไม่ยอมครับ เหลือเพียงแค่สองรอบแล้วครับสองรอบแล้วครับดูครับตรงนี้ครับนวินยาศรีครับนวินยาศรีภาพตัดมาตรงนี้อ้าวมาสนุกตรงนี้ดีกว่า
กรกฎยามโสภาครับโดนนันทวัฒน์แสงชัยทวีจากบำเลอครับไล่ตรงนี้
เอฟ
ศึกชิงตำแหน่งที่ห้าครับ
สุดยอดเลยครับตอนนี้ครับ น่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับน่าจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่า เอ่อน้องนุ่นนะตกลงไปนะครับแหมเต้านี่ฮะเอามาอันดับหนึ่งครับตอนนี้ภาพตัดมานะครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ
ธีรเมธครับเปปเปอร์โอ้นำยาวและรอบสุดท้ายครับ
นั่นแหละครับ นี่อันดับสองครับหมายเลขสองสี่ครับธนทรเพ็งอ้นครับ รอบสุดท้ายแล้วครับเออันดับสามน้องนุ่นมาแล้ว
นุ่นยังอยู่ครับนุ่นยังอยู่ตรงนี้แต่ไม่แน่ใจเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นกับ
เธอ หายไปไหนเนอะกับเจ้าเจ้าบังอูด
อ่าไหลยาวลงไปเลยฮะ
เออเอาแล้วครับบังอูดจะโดนอีกแล้วครับเจ้านิลพัฒน์เก็บทางตรงตลอดเลยครับ อ่านิลพัฒน์มาบอกเลยครับโอ้โห ดูวลันยู
วรันยูนี่ก็โอ้โหไม่รู้ไปกินอะไรมานะดุเหลือเกิน
ทางตรงนี่ดุเดือดจริงๆครับ
อย่าให้เสียชื่อสวัสดีวีเทคครับสำหรับเจ้ายูวรันยูแสงกล้า
อ้าว อ้าว จะโดนวีเทคสวัสดีหรือเปล่า
โอ้ยังไม่ได้ครับตัวนี้
อือหือคุณปอนบำเลอครับ พลังของนิลพัฒน์ครับสดทีเดียวตอนนี้ครับต้องมาลุ้นครับว่ากรกฎยามโสภาจะโดนยูวอตอีกหรือไม่
ผ่านช่วงของโค้งยูเทิร์นหลังเขามาแล้วลงมาต่อช่วงของร้อยอา ไหลยาวลงมาตรงนี้ครับ
อืมวรันยูครับจุกจริงๆครับจะสวัสดีให้ได้เลยครับ
โหดจริงๆนะ
เออโหดมากครับวรันยูเอาแล้วครับรอบสุดท้ายของนี่แหละฮะเปปเปอร์
ผู้นำครับเตรียมตัวเข้ามารับธงตามหมากรุกแล้วครับสำหรับเปปเปอร์ครับศิลเมธทั้งสุธีระนนทกูลครับอันดับที่หนึ่งครับและอันดับที่สองเป็นของ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับธนันทรเพลงอ้นใน Honda ซี อาร์ แซด ครับ
โอ้โหน้องฟิล์มนั่นเองครับลุงหมัดครับต้องอัดฉีดน้องแล้ว
อันดับที่สามและเป็นที่สองในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอส ครับเป็นของชุติการมวยด
นีี่อาเซเว่นส่งเข้าประกวด
อันดับที่สี่ครับเป็นของนนทวัฒน์แสงชัยทวีจากบำเลอครับและอันดับที่ห้าเป็นของกรกฎยามโสภาครับ
โอ้โห มันมากๆครับไม่น่าเชื่อเลยครับ เพียงแค่รุ่นเดียว จับกี้จากหนังชีวิตนั้นหนุนนั่งดูกันอยู่หนังชีวิตมันกลายมาเป็นหนังอย่างนี้แล้วอ่ะ
กลายเป็นหนังบู๊เลยนะ
เป็นหนังสงครามเออ
อ่ะชมหน้าแชมป์ครับศิลเมธทั้งสุธีและนนทกูลครับ เจ้าเปปเปอร์นำแล้วนำยาวนำห่างเลยครับ
อืม ยอดนะ ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวรุ่นหน้าครับรุ่นเก่งใหญ่ครับ เป็น โอ พี กับ โอ เค หนึ่งจุดห้า ครับ โอ พี กับ โอ เค หนึ่งจุดห้า ครับ แล้วต่อจากนี้ก็จะเป็นอ่า อีซูวันเมเลน หนึ่งจุดศูนย์ เอ้ย หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ต่อนะครับ เปปเปอร์บอกไปแล้วไปนำดีกว่าเพราะดูจากรุ่นเมื่อกี้แล้วนำแล้วสบายสุดแล้ว เปเปอร์เปเปอร์ดีแล้วนะครับเปเปอร์บอกว่าไปคนเดียวดีกว่าครับไม่รอใครแล้วครับไปแล้ว <laughs> ไปแนบๆเลยครับ โอ้โหเปเปอร์ครับสุดยอดนะครับน้องครับ นั่นนะครับ หนังอยู่ดีแดดออกเลยฮะ
อืม
track ก็มันขึ้นมาเลยนี่ฮะ นี่แหละฮะสมหน้าอันดับสองธนันทรเพ็งอ้นหรือเจ้าฟิล์มนะครับ แหมขับแบบนี้ฮะลุงหมัดต้องนั่นแล้วนะบอกลุงหมัดนะ
อืม
น้องนุ่นครับน้องนุ่นครับ ทำได้ดีทีเดียวนะครับน้องนุ่นครับสนามนี้นะครับจาก อาร์ เซเว่น นะครับ บี เอ็ม เอส อ่า
สามอันดับครับ
ใช่ไหมอันนี้สามอันดับแรกนะครับนะครับบังอูดอยู่ข้างหลังแล้วนั่นลีลพัฒน์ครับหมายเลขสองห้าคุณปอเดินมาข้างหน้าหน่อยนะครับคนคนอยากเห็นมากเลยฮะคุณปอนะฮะ <laughs> นั่นนะฮะสองห้านั่นนะฮะนันทวัฒน์แสงชัยทวีกลับมาในรอบแปดเดือนครับ แปดเดือนนะครับคุณปอนี่นั่นแหละฮะหมายเลขสองห้าเนี่ยเดินมาแล้วนะฮะบัมเลอนี่แหละครับโอ้โหคอตินัมบัมเลอ
โอ้ทางตรงนี้โหดจริงๆอืม
นิลพัฒน์เนี่ยแรง กลับมาแปดเดือนครับล้างสนามไปนานนี่ครับ แต่ก่อนนี่นะครับถ้าเป็นพี่ปอนเขาต้องสู้กับนู่นครับพี่หมัด
อืม
เขาหรือปราโมทโกลานใน
อืม
เอ็ม แอนด์ เอ็ม เขาต้องคู่กันกับบัมเลอ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับชมหน้าอันดับ
อ่า
หนึ่งถึงสามในรุ่นนี้ครับ
นี่ฮะ เดี๋ยวนี้นะครับเนี่ยบังอูดนะฮะนั่นแหละกรกฎยามโสภานะครับใส่แว่นอยู่ตรงนั้นนะครับนี่ครับสัญญาวงพาณิชย์จากแว็กซี่ครับสัญญาวงพาณิชย์จากแว็กซี่
ครับ
โอ้โหหลายๆคนนะครับสู้กันได้มันทีเดียวนะครับในรุ่นนี้
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมในรุ่นต่อไปครับ โอ พี และ โอ เค